สวัสดีครับช่องบ่าวลำปาวครับพี่น้อง มือนี้ผานแล้วแล้วครับ ก็เลยมา ทดลอง ของจริงเบิ้งนะครับ พื้นที่ นี่ครับ พื้นที่ ว่าสิปลูกข้าวโพดเนาะแต่พอเราขาดไว้ นี่ครับ ก็เลย พอใช้พื้นที่ทดลอง ผานไถกลบร่องมันรถไถมินิจิ๊บบ่าวลำปาวครับ มินิจิ๊บๆ พี่น้อง นี่ครับ นี่ไถไปแล้วครับ นี่คือระวางร่องครับ อันนี้บ่มีร่องเด้พี่น้องไถขึ้นครับสาดขึ้นเป็นร่องร่องเบิ่งซื่อๆนะครับนี่ ครับผม ลองเบิ่งแล้ว ปัญหาเฮามีอยู่อยู่ผานเฮาก็คือว่าขี้เมาครับ คัดท้ายครับ ตัวนี้ นะครับ นี่ มันเบียด มันไปเบียด กับมันนี่เกินไป นะครับ เดี๋ยวสิไปแก้ไข ส่วนอื่นก็ถือว่า ใช้ได้แล้วครับ ตัวนี้ตัวตั้งตั้งคัดท้ายเนาะ นะครับ เฮ็ดเองพี่น้อง งบบ่ฮอด สี่ร้อย พันพันต้นๆนี่แหละครับเฮ็ดเองครับ นี่ แต่ว่าผมก็มีวัสดุเหลือใช้หลายอย่างเนาะ อันนี้ก็ ใบ โรตารี่ หูของเงินหูแป้นจับใบโรตารี่รถไถนะครับ นี่ตัวนี้ก็มาใส่นี่ ใส่ข้างนี้ ใส่ตัวนี้ครับใบ ไอ้ น็อต น็อตเก่า คัน โรตารี่ครับ ตัวนี้น็อตเบอร์สิบเก้า เนาะน็อตยาว พาใส่ตัวนี้แป๊บประปา แป้นนี่ซื้อแผ่นเพจไปเจาะ นะครับ แผ่นเพจไปเจาะ ตามขนาด ตัวนี้เรียกกล้องนิ้วสองมั้งครับ นิ้วครึ่งนี่แหละ นี่ นะครับ บัวผาน สำคัญ เพราะผมอยากใส่ตัวนี้คือหนึ่งเพื่อความทนทานเนี่ย สองกับมอนครับสาม แต่เขาไปสร้างเองขึ้นมาเอารุ่นน้อยๆแล้วเขาลงกึ่งกับค่ากึ่งกับเบิดครับ ก็เลย ใส่ตัวนี้ซื้อตัวนี้ครับสี่ร้อยสองอันจบ ส่วนอื่นๆก็ อันนี้ก็เป็นกันตก Honda รถคันอยู่เฮือนนะครับ Honda Super Cub นี่ ผมซื้อตะแกรงหลังมาใส่ก็ถอดออกบ่ได้ใส่ก็เอามาดัดแปลง จานดิดหน้ามอไซค์ เวฟ เนาะ โอ้ จับมาใส่เบิดครับอันไหนพอมี ไอ้ ตัวหูลากเนาะครับ อันนี้ก็น็อตโรตารี่เลยครับ นี่น็อตขันใบโรตารี่น็อตเก่าเขาเปลี่ยนใหม่ครับเอาน็อตเก่าไว้ ได้ใช้ประโยชน์ ได้ซื้อน็อตเบอร์ยี่สิบเอ็ดตัวนี้อยู่ครับ ยี่สิบเอ็ดตัวนี้ยาวเจ็ดเส้นครับ นี่ได้ซื้อ แกนโชคครับ แกนโชคนี่เห็ดหูสลัก หูลากตัวนี้นี่ครับ หูลากตัวนี้ก็ เป็นเหล็กแผ่นเพจนะครับเพจเพจจากตัวนี้ ก็ตัด ตัดเห็ดหูลากประกบกัน สองแผ่นแล้วก็เชื่อมครับ นี่ครับโอ้ยห้อยเชื่อมมองงามเลยพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดเองครับไว้แต่ใส่ครับ นี่ นะครับ รถไถมินิจิ๊บๆยาง สี่ขอบเจ็ด นะครับ ว่าจำเป็นต้องเป็นล้อเล็กครับ ล้อยางก็ใส่ได้ ครับผม บอกสู่ฟังเดี๋ยวมืออื่นสิไปไถ กบร่องมันเดี๋ยวเดี๋ยวสิ เฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกครับผม ฝากกดติดตามครับช่องบ่าวลำปาวครับผม